เทคโนโลยีในการสร้างความโปร่งใสปัจจุบันมีเยอะมาก ในประเทศไทยก็เริ่มมีตัวอย่างแล้วอย่าง Act AI ที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยพัฒนาขึ้นมานะเปิดเผยข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างย้อนหลังไป 5 ปี ปัจจุบันมีข้อมูลอยู่ 22 ล้านชุดข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันเพื่อสร้างความรับผิดชอบให้ดีเนี่ยก็คือต้องลดต้นทุนของการมีส่วนร่วมของประชาชน งานวิจัยชิ้นหนึ่งนะของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธานีชัยวัฒน์นะครับ ทำเพื่อไปดูว่าคนเนี่ยมองคอร์รัปชันที่มีความหลากหลายแตกต่างกันอย่างไร และเห็นผลกระทบที่แตกต่างกันบ้างหรือเปล่า อันนี้ใช้เกมเลยครับ ใช้เกมชื่อ Corrupt the Game ที่บริษัท Open Dream เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเพื่อทำให้คนเหมือนการปลูกฝังเด็กรุ่นใหม่ว่าการคอร์รัปชันไม่ดีอย่างไร ผ่านกระบวนการการเรียนรู้ในการเล่นเกมเนี่ยนะครับ อาจารย์ก็แฝงกระบวนการการเก็บข้อมูลจากเกมนั้นออกมาด้วยนะผลปรากฏออกมาน่าสนใจมาก บอกว่าเฮ้ยคนมองคอร์รัปชันแตกต่างกันนะสินบนเป็นแค่หนึ่งใน คอร์รัปชันที่มันมีความหลากหลายทั้งนั้น ผมขออนุญาตยกสมการคอร์รัปชันของ Professor Robert Klitgaard มาแล้วกันครับสมการคอร์รัปชันมีอยู่ว่าคอร์รัปชัน เท่ากับ การใช้อำนาจดุลยพินิจหรือ discretion บวก monopoly หรือ การผูกขาดนะครับแล้วก็ลบด้วย accountability หรือความรับผิดรับชอบนะเมื่อเราเห็นสมการชัดเจนแล้วเราก็ใช้เทคโนโลยีซึ่งเป็นเครื่องมือเนี่ยมาช่วยดูได้ว่าเราจะไปเพิ่มและไปลดปัจจัยอื่นๆอย่างไร ถ้ามีการใช้อำนาจดุลยพินิจเยอะ โอกาสในการคอร์รัปชันสูง ถ้าโจทย์ไม่เคลียร์ระเบียบไม่ชัดเจน ตัดสินใจเองได้ใช่ไหมฮะผู้มีอำนาจตัดสินใจเองได้ ก็เสร็จละ เรียกรับสินบนง่ายแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีอะไรที่มาช่วยลดการใช้อำนาจดุลยพินิจนี้ได้ เดี๋ยวนี้มันมีกระบวนการที่ลดการพบเจอระหว่างคนกับคนได้มากเลย การให้ feedback โดยกระบวนการทางแอปพลิเคชันดิจิตอลทั้งหลายใช่ไหมครับ การทำสมัครใบรับใบอนุญาตต่างๆ โดยที่ไม่ต้องพบเจอหน้ากันเลย เพื่อลดโอกาสการใช้อำนาจดุลยพินิจพอมันเป็นแอปพลิเคชันทุกอย่างมันถูกเก็บอยู่ในฐานข้อมูลที่เป็นเทคโนโลยี มีฐานข้อมูลที่เก็บข้อมูลชัดเจน มีกระบวนการที่บอกชัดเจนว่าต้องไปซ้ายไปขวาอย่างไรใช่ไหมครับ มันก็เป็นการลดอำนาจดุลยพินิจแล้ว อย่างที่สองเมื่อกี้ผมเรียนว่าการผูกขาดใช่ไหมฮะผูกขาดเนี่ยผูกขาดทั้งสองด้านนะครับ ทั้ง supply side และ demand side คือทั้งคนให้และคนรับเนี่ยนะ ถ้าเกิดคนที่จะให้ก็คือภาคเอกชนใช่ไหมครับ บริษัททั่วไป มีบริษัทขนาดใหญ่ไม่เปิดให้มีการแข่งขันใช่ไหมครับ ตัวเองก็สามารถคุมเกมได้หมดอ่ะนะเราเคยได้ยินอยู่แล้ว มีหน่วยงานองค์กรบางองค์กร มี ผู้รับเหมาไม่กี่รายเนี่ยที่ได้ชนะงานทุกครั้งเดี๋ยวเขาก็แบ่งงานกันไป อันนี้คือการผูกขาดในด้านผู้รับบ้างนะครับหน่วยงานที่อาจจะไม่ใช่ราชการอย่างเดียวหน่วยงานที่มีอำนาจทางการเงินที่จะให้ผลที่จะรับผลประโยชน์ได้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดตัดสินใจอยู่คนเดียว ไม่มีใครมองเห็นอะไรเลย เสร็จสิครับ <laughs> แล้วเรียกรับสินบนกันสนุกสนานเลย เพราะฉะนั้นจะลดอำนาจเนี่ยลดอำนาจผูกขาดนี้ได้อย่างไร การเปิดให้มีการแข่งขันมากขึ้น ทำได้อย่างไร สร้างความโปร่งใสครับ เทคโนโลยีในการสร้างความโปร่งใสปัจจุบันมีเยอะมาก ในประเทศไทยก็เริ่มมีตัวอย่างแล้วอย่าง Act AI ที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยพัฒนาขึ้นมานะเปิดเผยข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างย้อนหลังไป 5 ปี ปัจจุบันมีข้อมูลอยู่ 22 ล้านชุดข้อมูลนะครับ มันสามารถตรวจจับได้ว่าโครงการนี้มีโอกาสความสุ่มเสี่ยงต่อการฮั้วประมูลหรือเปล่า ในส่วนสุดท้ายก็คือการสร้างความรับผิดชอบ accountability นะครับก็มีหลายด้านด้วยกัน การสร้างความโปร่งใสเมื่อสักครู่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความรับผิดชอบเพราะว่าสำคัญคือประชาชนและคนจำนวนมากต้องเข้ามาร่วมตรวจสอบ ถ้าประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยพร้อมจะมาเป็นส่วนร่วมในการตรวจสอบเนี่ย โอ้มันแก้ได้อะ มันตรวจสร้างความรับผิดรับชอบให้คนที่ใช้อำนาจโดยทุจริตได้ครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันเพื่อสร้างความรับผิดชอบให้ดีเนี่ยก็คือต้องลดต้นทุนของการมีส่วนร่วมของประชาชน ทำให้การมีส่วนร่วมมันง่ายทำให้การเก็บข้อมูลรับข้อมูลมามันง่าย สุดท้ายมันจะนำไปสู่การเอาผิดผู้ที่กระทำผิด ผู้ที่กระทำการทุจริตได้จริงๆ เทคโนโลยีช่วยในการลดต้นทุนเหล่านี้ได้ครับ จากงานวิจัยเราพบว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีที่ใช้งานอยู่จริงในปัจจุบันทั่วโลกเนี่ยมีถึงประมาณ 30-40 เครื่องมือทั่วโลกนะครับ ที่ประเทศอัลจีเรียมีการใช้เทคโนโลยีชื่อ Development Check นะแพลตฟอร์มนี้ที่จริงใช้กันในหลายประเทศ แต่ที่อัลจีเรียนี่เขาใช้ในการตรวจสอบการก่อสร้างในโรงเรียน เขาบอกว่าโรงเรียนนี่สร้างตึกเยอะมากเลย มีตึกใหม่ๆเกิดมาเรื่อยๆ แต่สร้างไม่เสร็จสักที บางทีสร้างมาคุณภาพไม่ได้ เจ้าหน้าที่การตรวจสอบก็มีอยู่ไม่กี่สิบคนนั่งอยู่ที่เมืองหลวงส่วนกลาง จะไปตรวจโรงเรียนทั่วประเทศก็ยาก ทำยังไงดี คนที่ไปโรงเรียนบ่อยที่สุดแล้วพอจะมีเวลาว่าง นิดหน่อย ผู้ปกครองครับ ผู้ปกครองใส่หมวก safety นะ ใส่เสื้อ safety หน่อย เดินไปรอบๆไซต์ก่อสร้างถ่ายรูปมาให้หน่อย ส่งเข้าแอปนี้ พอส่งเข้าไปปุ๊บเจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่ส่วนกลางนั่งตรวจสอบดูอยู่ เจอแล้ว อันนี้มีความสุ่มเสี่ยงแล้วงั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าทีมตรวจสอบจะเดินทางไปตรวจที่โรงเรียนนี้เลย การใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เข้ามาช่วยได้ แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุด คือคนครับ เทคโนโลยีต่อให้ล้ำหน้าแค่ไหนแอปพลิเคชันสวยหรูแค่ไหนถ้าคนไม่ใช้ก็เป็นแอปร้างไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นให้มองเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือเข้ามาสนับสนุนเพื่อลดต้นทุนให้ประชาชนมีส่วนร่วม แต่หัวใจหลักต้องเป็นประชาชนและคน ที่จะเข้ามาร่วมครับ